ช่วงนี้นะคะเห็นเรานะคะเรียนเรื่องสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ น้องๆบางคนนะคะยังทำไม่เป็นนะ ก็เลยแบบอัดวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะให้น้องๆนะคะทำข้อสอบได้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นนะคะ ได้คะแนนมากขึ้นในวิชาคณิตศาสตร์นะคะอ่ะมาเริ่มกันนะคะ น้องเห็นไหมคะที่ครูเขียนให้ก็คือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนี่ยจะเขียนอยู่ในรูปของ A คูณสิบยกกำลัง n นะคะ โดยที่ a เนาะเป็นตัวเลขนะคะอ่ะโดยที่ a นะคะ มากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งนะคะ แต่น้อยกว่าสิบนะ ก็คือจะอยู่ในช่วงหนึ่งถึงเก้านะคะ อันนี้คือ a เนาะ แล้ว n นะคะ n ก็คือจำนวนเต็มได้หมดเลยนะคะ จำนวนเต็มเนาะจะมีสามแบบก็คือจำนวนเต็มบวกจำนวนเต็มลบและศูนย์นะคะ อันนี้คือ n เนาะ โอเค การขยับจุดนะคะ ถ้าเกิดว่าขยับจุดไปทางซ้ายมือนะคะ ขยับจุดไปทางซ้ายมือเนาะ ค่าที่ได้นะคะจะเป็นบวกก็คือเลขชี้กำลังนะคะจะเป็นบวก และถ้าการขยับจุดนะคะไปทางขวามือนะคะ n นะคะก็คือเลขยกกำลังนะคะจะเป็นลบ อืม เนาะเราจำแค่นี้นะคะ ซ้ายเป็นบวกขวาเป็นลบนะคะอ่ะลองมาทำโจทย์กันนะคะ เขาบอกว่าอะไรโจทย์นะคะก็คือจงวงกลมเลขสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะ ที่ถูกต้องในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะอ่ะมาดูข้อหนึ่งกันวิทยาสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะก็คือจะคูณสิบยกกำลัง n n ก็คือจำนวนเต็มนะคะจำนวนเต็มก็คือมีสามจำนวนเหมือนที่คุณครูบอกนะคะ ก่อนหน้านี้นะ โอเค ไอ้สิบยกกำลังอะไรก็ได้เนี่ยคุณครูไม่ได้โฟกัส แต่โฟกัสที่ตัวข้างหน้าเนาะ ตัวข้างหน้านี้ ชึบ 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 นี้นะคะ อ่ะ ซูมนิดนึงนะคะ โอเค น้องขา น้องดูนะ ตัวข้างหน้าที่ครูวงกลมสีแดงไว้นะคะ ก็คือมันจะอยู่ในช่วงของหนึ่งถึงเก้าใช่ไหมคะ อันไหนอยู่ในช่วงหนึ่งถึงเก้าในข้อหนึ่งก็คือ ตัว หนึ่งจุดสองห้าคูณสิบยกกำลังห้านะคะ อ่ะมาดูข้อสอง ถ้าเราเข้าใจนะคะ เราก็จะตอบได้เลยห้าข้อแบบเร็วๆเลยนะคะ อ่ะข้อสองนะคะ เราดูเดี๋ยวครูไฮไลท์เป็นสีเหลืองไว้ให้นะคะ ไอ สิบยกกำลังเนี่ย เราน่าจะเข้าใจแล้วเนาะ อ่ะ อันไหนอยู่ในช่วงหนึ่งถึงเก้าก็คือตัวที่สองก็คือ ห้าจุดหนึ่งสี่ นะคะ คูณสิบยกกำลังสาม โอเค ต่อไปข้อสามนะคะ คุณครูไฮไลท์ให้ อ่ะ ตอบข้อไหนเอ่ย ตอบข้อ นี้นะคะก็คือ หกจุดเก้าสี่ คูณ สิบ ยกกำลังห้านะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อสี่ ข้อสี่ เห็นไหม เราตอบได้เลยไหมคะ ตัวที่สองเนาะ ก็คือ สิบ ไม่ใช่ สิบ สี่จุดศูนย์ห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหกนะคะ ต่อไปข้อที่ห้าเนาะ โอเค ตอบ หนึ่ง ใช่ไหมคะ อันแรกเลยก็คือ หกจุดแปดเก้า คูณ สิบ ยกกำลังลบหกนะคะ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ คุณครูจะมีโจทย์นะคะ เกี่ยวกับสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ให้เราทำความเข้าใจอีกนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่คลิปต่อไปนะคะ